ต่อมาเวลา 16:20 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมวิชาการประจำปีของโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริครั้งที่ 6 4 ทศวรรษการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีการศึกษา 2563 ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเป็นการส่วนพระองค์ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น ในการนี้ทรงบรรยายพิเศษเรื่อง 40 ปีการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารซึ่งเกิดจากการโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วประเทศปัจจุบันได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานช่วยกันจนประสบความสำเร็จส่งผลให้เด็กและเยาวชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้รับโอกาสทางการศึกษาจนสามารถประกอบอาชีพได้นอกจากนี้ยังทรงเน้นย้ำถึงบทบาทของการเป็นครูที่ดีด้วย
ยัง ของเราก็นอกจาก เงินที่ มี การเป็นครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ต้องมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจ มีศีลธรรมที่ดีงามต้องใฝ่รู้ รู้จักการอ่านแสวงหาความรู้ใหม่ๆเพื่อพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกก็ค่อนข้างหนักใจมีคน ขอให้พูดเรื่อง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอนาคตในปัจจุบันยังไม่ค่อยทราบเลยถ้าให้พูดในอนาคตอีกก็เราส่วนมากเราจะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
จากนั้นทอดพระเนตรความก้าวหน้าโครงการตามพระราชดำริในต่างประเทศโดยใช้โปรแกรมการประชุมออนไลน์จากกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับโรงเรียนต่างๆที่พระราชทานความช่วยเหลือด้านการศึกษารวม 10 ประเทศ 109 โรงเรียนอาทิภูฏาน เมียนมา บังคลาเทศ และมองโกเลียเพื่อให้เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระราชกรณียกิจในด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนรวมทั้งเป็นการพัฒนาความรู้ทางวิชาการแก่ผู้ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริในสถานศึกษาให้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ร่วมกันในกิจกรรมการเสวนาทางวิชาการและกิจกรรมคลินิกวิชาการ 5 สาระเช่นคลินิกภาษาไทยวัฒนธรรมและภาษาต่างประเทศคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นิทรรศการของโรงเรียนในต่างประเทศและส่วนราชการที่ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริ อาทิกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมทั้งความรู้ด้านวิชาการและวิชาชีพ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวในอนาคต เช่นการตัดเย็บกระเป๋าผ้าลายพื้นถิ่นอีสานทั้งนี้มีบุคลากรที่ดำเนินงานสนองพระราชดำริด้านการศึกษาเข้าร่วมประชุมประมาณ 500 คน